สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนการพยากรณ์รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงเช้าจนถึงเวลา สิบเจ็ดจุดห้าเก้า น.วันนี้ท่านมีเกณฑ์ใช้เงินเพื่อซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือซื้อต้นไม้เพื่อมาประดับที่บ้านหรือประดับที่สวน เพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ ด้านสุขภาพ ระมัดระวังบริเวณช่องท้อง เช่นแพ้เกสรดอกไม้ทำให้เกิดผดผื่นคันได้หรือปวดท้อง อาหารเป็นพิษได้นะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ วันนี้มีเกณฑ์เดินทางไปกับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนๆ หรือกลุ่มชมรมคนรักรถ ไปแบบสบายอาจเป็นการพักผ่อนพักร้อนนะครับ สุขภาพ ระมัดระวังช่วงบริเวณหน้าอก อาจจะเกิดจากการขับขี่ ล้มลื่นไถล กระแทกถูกบริเวณทรวงอกได้นะครับ ท่านที่เกิดวันอังคารวันนี้ท่านมีเกณฑ์ได้รับของฝากเช่นอาหาร ยารักษาโรคหรืออาหารสุขภาพจากคนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิด หรือท่านอาจจะมีการ หารายได้เสริมจากการปรุงอาหาร หรือจากอาหารสุขภาพได้ ด้านสุขภาพ ระมัดระวังกล้ามเนื้อ ระบบขับถ่าย อาจจะเป็นพวกปวดเมื่อยบริเวณก้นกบหรือริดสีดวงทวารได้นะครับ ท่านที่เกิดวันพุธ วันนี้ ท่านมีเกณฑ์อาจจะทราบข่าวเกี่ยวกับมูลค่าเพิ่มขึ้นของเก่าของสะสมที่ท่านมีอยู่หรือจากของโบราณ สุขภาพพึงระมัดระวังบริเวณขาข้างขวาเช่นรับประทานสมุนไพรมากเกินไปหรืออาหารผิดสำแดงได้นะครับ ท่านที่เกิดวันพฤหัสวันนี้ท่านมีเกณฑ์ได้รับมรดกหรือข้าวของเครื่องใช้จากพ่อแม่หรือผู้ปกครองหรือผู้ ผู้บังคับบัญชา หรือได้รับการมอบหมายให้แก้ไขซ่อมแซมบ้านรถยนต์หรือปรับปรุงพื้นที่ ให้ถูกต้องถูกถูกระเบียบ ด้านสุขภาพระมัดระวังแขนขวาตั้งแต่ต้น ต้นแขนบ่าไหล่มีอาการ ชาได้นะครับ ท่านที่เกิดวันศุกร์ วันวันนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะทำกิจกรรมร่วมกับผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาหรือกับคนรักได้เช่นให้อาหารปลาทำบุญสุนทานปล่อยปลา ด้านสุขภาพระมัดระวังด้านกระเพาะปัสสาวะหรือนิ่วหรือต่อมลูกหมากได้ครับ ท่านที่เกิดวันเสาร์ วันนี้มีเกณฑ์ได้ สืบทอดวิชาอาชีพจากบรรพบุรุษ หรือได้เปิดสถานที่ ดูแลผู้สูงวัย ด้านสุขภาพให้หมั่นดูแลตัวเองและผู้ใหญ่ เกี่ยวกับกระดูกแขนข้างซ้าย เช่นอาจจะได้รับอุบัติเหตุถึงขั้นผ่าตัดได้นะครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงเย็นตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป วันนี้ท่านมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลง บ้านหรือสำนักงาน ธุรกิจร้านค้า หรือ มีการจัดห้องนอนใหม่เช่นโยกย้ายเตียงนอนเปลี่ยนผ้าปูที่นอนหรือมีการจัดหิ้งพระห้องพระใหม่เพื่อสะดวกในการนั่งปฏิบัติธรรม ด้านสุขภาพ ท่านอาจจะมีอาการวิงเวียนศีรษะบ้านหมุน มึนงงเป็นต้นนะครับ สีมงคลประจำวันนี้สีขาวสีเขียวสีบรอนซ์เงินสีบรอนซ์ทองสีฟ้า เวลามงคล แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสามนาฬิกา สิบสี่นาฬิกา ทิศมงคล ตะวันออกทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กราบไหว้บูชาฮกลกซิ่วเพื่อความเป็นสิริมงคล วันนี้นะครับ ท่านออกรถได้ พอใช้นะครับทำความสะอาดหิ้งพระ หรือห้องพระดีมากเลยครับ